สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษา SMS นะครับ คนที่เป็นภาษาพม่าอยู่ก็เปลี่ยนเป็นไทย หรือคนที่เป็นภาษาลาวอยู่ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ของผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาษาพม่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่การโทรก่อนนะครับ โทรใช่ไหมครับ เราก็กดดอกจัน 107 ดอกจัน แล้วก็ 1 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ เราก็กดดอกจัน 107 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ ระบบกำลังดำเนินการนะครับ แล้วก็กดโอเคตกลงไปนะครับ พอเราตกลงเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ข้อความนะครับผม นี่นะครับ มันก็มาแล้ว ระบบได้เปลี่ยนข้อมูลภาษาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ตอนนี้ต่อไปนี้ SMS ที่เข้ามาในโทรศัพท์เราก็จะเป็นภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ ง่ายแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ